สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเขียนเป็นตัวหนังสือ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เลข สิบเอ็ด
สิบเอ็ด Eleven.
อ่ะเรามาเริ่มเขียนพร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ อ เอ ดอ เอ็ด อ่านว่า สิบเอ็ด สิบสอง
Twelve.
อ่ะเรามาเขียนเลข สิบสอง พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ สอ อ งอ สอง อ่านว่า สิบสอง สิบสาม
Thirteen.
เรามาเขียนเลข สิบสาม พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ สอ อามอ สาม อ่านว่า สิบสาม สิบสี่
Fourteen.
เรามาเขียนเลข สิบสี่ พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ สอ อี สี ไม้เอก สี่ สิบสี่ อ่านว่า สิบสี่ สิบห้า
Fifteen.
เรามาเขียนเลข สิบห้า พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ หอ อา หา ไม้โท ห้า อ่านว่า สิบห้า สิบหก
Sixteen.
เรามาเขียนเลข สิบหก พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ หอ โอ กอ หก สิบหก อ่านว่า สิบหก สิบเจ็ด
Seventeen.
เรามาเขียนเลข สิบเจ็ด พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ จอ เอ ดอ เจ็ด สิบเจ็ด อ่านว่า สิบเจ็ด สิบแปด
Eighteen.
เรามาเขียนเลข สิบแปด พร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ ปอ แอ ดอ แปด อ่านว่า สิบแปด สิบเก้า
Nineteen.
เรามาเขียนเลขสิบเก้าพร้อมกันนะคะ สอ อิ บอ สิบ กอ เอา เกา ไม่โท เก้า อ่านว่า สิบ เก้า ยี่สิบ
Twenty.
เรามาเขียนเลขยี่สิบพร้อมกันนะคะ ยอ อี ยี ไม่เอก ยี่ สอ อิ บอ สิบ อ่านว่า ยี่สิบ ก่อนที่นักเรียนจะเข้ากิจกรรมใบงานนะคะ คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นก่อน ที่จะไปทำใบงานนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ วิธีการเล่นเกมนะคะ หรือกติกา เราจะสุ่มวง อ่า หมุนวงล้อนะคะ ในวงล้อจะมีคำนะคะ คำที่เป็นตัว
ตัวหนังสือนะคะที่เป็นจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมพร้อมๆกันนะคะ มาเริ่มกันค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะกดสุ่มนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนอ่านนะคะ สักครู่นะคะ อ่า นักเรียนเริ่มอ่านได้เลยค่ะ ลองดูนะคะว่าถูกหรือเปล่า อ่านดังๆนะคะ อ่า คำนี้คือคำว่าอะไร อ่า มาดูเฉลยนะคะ คำว่าสิบเก้านะคะ คำว่าสิบเก้า สออิบอสิบกอเอาเกาไม่โทเก้านะคะ คนไหนตอบถูกบ้าง เก่งมากค่ะ เริ่มคำต่อไปนะคะ อ่า คำต่อมา นักเรียนลองอ่านดูนะคะ เป็นคำว่าอะไร อ่า มาฟังเฉลยนะคะ คำว่าสิบสอง อ่า ว่าตรงกับนักเรียนหรือเปล่า สออิบอสิบ สอองอสอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ อ่า มาคำต่อไปนะคะ อ่า นักเรียนลองทายสิคำนี้อ่านว่าอะไร ตอบดังๆเลยนะคะ อยู่ที่บ้านตอบดังๆเลยนะคะ เก่งมากค่ะ คำว่าสิบเอ็ด ใครตอบสิบเอ็ดบ้าง เก่งมากเลย อ่า สิบเอ็ดนะคะ สออีบอสิบ อเอดอเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ อ่า เริ่มต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะหมุนแล้วนะคะ อ่า คำนี้คำว่าอะไรเอ่ย ลองอ่านสิคะ หลายคนคงอ่านได้เนาะ คำว่าอะไรนะ อ่า มาฟังเฉลยนะคะ คำว่าสิบสี่นะคะ สออีบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ สิบสี่ อ่า ทำข้อต่อไปเลยนะคะ อ่า อ่านเลยค่ะ คำว่าอะไรเนาะ อ่า มาดูเฉลยนะคะ คำว่าสิบสองนะคะ สิบสองนะคะ สออีบอสิบ สอองอสอง สิบสอง ใครตอบได้บ้าง เก่งมากเลยนะคะ คำต่อไปนะคะ อ่า คำนี้คำว่า คำว่าสิบเอ็ดนะคะ สออีบอสิบ อเอดอเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ คำว่าสิบเอ็ดนะคะ อ่า ใครตอบได้ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนนะคะ ถ้าอยากเล่นเกมสนุกสนุกแบบนี้นะคะ ครูจะ ส่งลิงก์นะคะ แบบนี้ลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ ให้นักเรียนลองไปฝึกเล่นเกมดูนะคะ แล้วครูยังมีใบงานมาฝากด้วยนะคะ ครูออกจากอันนี้ก่อนนะคะ วันนี้ครูมีใบงานมาให้ด้วยนะ นะ อ่าใบงานคืออันนี้นะคะ ใบงานจะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่หนึ่งนะคะ เขาจะบอกให้เรา เขียนตัวเลขแสดง ค่าของหลักสิบและ หลักหน่วยแล้วเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขไทยและตัวหนังสือให้ถูกต้องอ่ามาดูตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ อ่านักเรียนเห็นผลองุ่นไหมคะ ผลใหญ่ๆให้นับเลยหนึ่งสอง มีสองผลใหญ่ๆใช่ไหมให้ใส่ไปในหลักสิบนะคะ หลักสิบนะคะ ก็คือเขาจะเขียนคำว่าสออิบอสิบนะคะสออิบอสิบ นะคะ เราก็เอาสองผลมาใส่ในใน คำว่าสิบต่อไปกอะบอกกับกับ อ่าเราต้องไปนับลูกเล็กๆนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่เราก็เอาสี่นะคะ มาใส่ในหลักใน หลักหน่วยนั่นเองแต่เขียนคำว่าหอนออวยอหน่วยไม่เอกหน่วยนะคะ แล้วเขาจะมีช่องในช่องแรกจะบอกว่า ตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็ช่องที่สองตัวเลขไทย ช่องที่สามตัวหนังสือนะคะ เมื่อเราได้นะคะ สองสิบ กับสี่หน่วยสองสิบกับสี่หน่วยจะเรียกว่าเลขยี่สิบสี่เราจะมาเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกคือเลขยี่สิบสี่แล้วเขียนเป็นเลขไทยเลขยี่สิบสี่เหมือนกันแล้วเขียน เป็นตัวหนังสือนะคะยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบสออีสีไม่เอกสี่นะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ